สวัสดีครับ พบกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรานะครับผม สำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูปัญหาที่เกิดขึ้นเวลาเราทำเกษตรผสมผสานหรือว่าทำโคกหนองนาโมเดล เพราะว่าในตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกกับเพื่อนๆกันว่าผมทำโคกหนองนาโมเดลหรือว่าเกษตรผสมผสานในพื้นที่ของผมตรงนี้มาเนี่ย เป็นเวลา 6 ปีแล้วครับ ปัญหาที่ผมเจอบ่อยเลย แล้วก็แก้ยากมากที่สุดก็คือปัญหาน้ำท่วม หน้าฝนทีไรท่วมตลอด เวลาน้ำท่วมมาเนี่ยโอ้โหพืชผลอะไรต่างๆ ที่ซื้อมาปลูกมาอะไรนี่เสียหายหมดชะงักการเจริญเติบโตเสียเวลาน่ารำคาญครับ แล้วทีนี้ผมก็จะพาเพื่อนมาดูว่าแนวทางการแก้ไข มันไม่ใช่แค่น้ำท่วมนะครับ มันไม่ใช่แค่กันน้ำเข้า มันต้องระบายน้ำออกได้ด้วย อันนี้สำคัญกว่า การน้ำเข้าเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเข้าใจและทำได้ดี แต่ว่าจะให้ระดับน้ำของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่เราต้องการที่เรา control ได้เนี่ย ตรงนี้สำคัญกว่า เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าน้ำคือการท่วมได้แต่ในพื้นที่ของเราเวลาฝนตก น้ำมันก็เพิ่มขึ้นมาเหมือนกัน แต่เราจะมีวิธีไหนระบายให้มันออกไปได้อะตรงนี้ผมมีวิธี2วิธี เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูอย่างละเอียดเลยครับ เพราะว่าตรงนี้สำคัญครับ จากประสบการณ์ที่ผมทำมาเนี่ยผมพูดเร็วๆผมเกลียดที่สุดเลยคือไอ้ปัญหาน้ำท่วมนี่แหละอ่ะพาเพื่อนๆมาดูแล้วกันครับในวันนี้ประสบการณ์ตรงจากผมเลยครับ ผมไม่ได้ไปสัมภาษณ์ใครหรอก เพราะว่าผมก็เจ็บมาเยอะครับกับไอ้ปัญหาน้ำท่วม ว่าทุกๆปีเนี่ยผมจะมีการซื้อต้นพันธุ์อะไรต่างๆเนี่ยฮะมาปลูกในสวนก็ หลักหมื่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็บอกตรงๆครับ หาย <laughs> เจอครับอ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูกันครับไปผมพาไปดู เนี่ยครับผม อย่างแรกคือกันน้ำเข้ามาจากข้างนอก กันน้ำเข้าไม่ให้เข้าสวนเรานั่นเอง คือของผมเวลาน้ำมาเขาจะมาจากฝั่งนี้ครับเพราะว่า ฝั่งทิศใต้ผมเนี่ยเป็นคลองเป็นห้วยลำห้วยใหญ่เลย เวลาฝนตกน้ำจะหลาก แถวนี้จะท่วมหมดเลยครับ ผมเจอปัญหานี้มา4 ปีติด กว่าจะเอาอยู่นะครับ กว่าจะเข้าใจกว่าจะปรับตัวได้ ก็เริ่มจากตรงนี้ครับ นี่น้ำมาจากฝั่งนี้นะครับ คือของเพื่อนๆก็เหมือนกันครับ น้ำมาจากฝั่งไหน ปั้นคูฝั่งนั้นเลยครับ ปั้นให้สูงเนี่ยฮะผมปั้นสูงมาก สูงจาก ระดับของนาปกตินี่ประมาณ2 เมตร ขนาดความสูงก็จะสูงกว่าคันห้วยประมาณ1 ฟุตครับ ฝั่งนู้นเป็นคันห้วยเดี๋ยวผมพาไปดูเนี่ยฮะปั้นเป็นแนวยาวเลยครับ ยาวไป สุดของเราเลย เพราะถ้าไม่ปั้นเป็นแนวยาวน้ำมาไงน้ำก็ไหลเข้ามาของเรา ตรงนี้จบเลยครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าดูกล้วยของผม ไม่สวยครับ เพราะว่าอะไร น้ำเยอะมากฝั่งผมเนี่ย น้ำเยอะจริงๆ ขนาดต้นกล้วยยังเฉาคิดดูครับ เนี่ย ปัญหาน้ำท่วม จะหนักมากเขตของผม แต่เนี่ยพอผมทำได้ฝั่งนี้จะไม่ท่วมเดี๋ยวผมจะพามาดูว่า ไอ ระดับน้ำในห้วยหรือข้างนอกเนี่ยมันสูงขนาดไหนแต่เวลาน้ำมันเข้ามาถ้าเกิดเราเอาไม่อยู่นะฮะต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ย มันจะเฉาอันนี้ก็ดีไปหน่อยเพราะว่าเป็นมะพร้าวเป็นกล้วยซะส่วนใหญ่ กล้วยมันอยู่ไม่ได้หรอกแต่มะพร้าวก็ไหวอยู่นะฮะอันนี้เป็นคันห้วยตรงนั้นเป็นน้ำห้วยเลยครับเป็นน้ำคลองใหญ่เดี๋ยวผมพาไปดู เพราะว่าพืชที่เราปลูกข้างในไอ ตัวของ โคกหนองนาโมเดลหรือว่าเกษตรผสมผสานของเราเนี่ย พืชบางอย่างเนี่ยครับถ้าระดับน้ำสูงเกินไปเนี่ยเขาไม่รอดหรอกครับ อย่างเช่นพวกมะละกอพวกผลไม้ต่างๆเนี่ย มันก็จะชะงักการเจริญเติบโต ตรงนี้สำคัญครับระดับน้ำเนี่ย เราต้อง control ให้ได้ เนี่ยฮะข้างนอก ผมอยู่บุรีรัมย์ครับนู่นภูเขาไฟกระโดง แถวนั้นก็เป็นสนามฟุตบอล ห่างกันประมาณ9 กิโลครับถ้าขีดเป็นเส้นตรง เนี่ยฮะ น้ำ คันเราต้องสูงกว่าคันห้วยให้ได้คันด้านนอกของเราเดี๋ยวผมพาไปดูเลยเพราะว่าตรงนี้สำคัญเพื่อนๆเวลาเราทำเนี่ย ถ้าเกิดเราคุมน้ำไม่ได้ แน่นอนพืชผลส่วนใหญ่ของเราที่มีเนี่ยเสียหายหมดครับ มันต้องเห็นภาพครับพูดเปล่าๆไม่ได้หรอก เพราะผม อย่างว่าครับรถเข้ามาขุด ติดต่อกัน4 ปีด้วยกันเนี่ยฮะ นาของเพื่อนเพื่อนไอ้เพื่อน ผมเรียกเพื่อนบ้านแล้วกัน นี่ฮะระดับน้ำสูงกว่าของผมประมาณตอนนี้นะฮะประมาณ80 เซน ถ้าผมไม่มีคันตัวนี้เนี่ย อีก80 เซนเพื่อนๆคิดดูเรียบร้อยครับไม่เหลือ นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในโอ้นี่มีอันนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับเวลาเราทำเกษตรผสมผสานเนี่ย มันไม่มีคำว่าอดหรอกครับ ของกินเยอะ อันนี้ได้หนึ่ง มะละกอสุก ก็ไม่ค่อยได้เดินมาเท่าไหร่ครับ รกหญ้าตรงนี้ยังไม่ตัด มาเดี๋ยวผมพาไปดู การ control น้ำเนี่ยนอกจากเราจะไม่ให้น้ำของคนอื่นเนี่ยไหลเข้ามาได้แล้วเนี่ย ปริมาณน้ำของเรา พื้นที่ในการรับน้ำของผมเนี่ย ผมทำ10 ไร่ ส่วนที่ทำนาเหลือแค่4 ไร่พอเวลาฝนตกมาเนี่ย น้ำของเราก็เพียงพออยู่แล้ว แต่แล้วทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้ระดับน้ำเราเนี่ยอยู่คงที่แบบนี้ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดู เนี่ยครับถ้าระดับน้ำสูงเนี่ยเรียบร้อยเลย ไปหมด ขออนุญาตวางไว้ก่อนเดี๋ยวผมพาไป สำคัญครับเพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างผมปลูกพืชที่ เนี่ยผมปลูกผักไฮโดรในส่วนตรงนี้ ถ้าระดับน้ำขึ้นมาจริงๆเนี่ยฮะ มันจะท่วมตรงนี้หมดเลย เมื่อก่อนนะฮะแต่ตอนนี้ เราทำคันนั้นกันก็โอเคไหวอยู่ ตรงนี้ก็เก็บขายไปบ้างแล้ว ที่สำคัญครับเพื่อนๆ เวลามันมีน้ำเยอะแล้วเนี่ยเราก็ต้องการให้น้ำอยู่ในระดับที่เราต้องการ ตรงนี้สำคัญกว่าไม่สำคัญกว่าหรอกคือมันสำคัญเหมือนกันนั่นแหละ คือเราทำยังไงก็ได้ให้ระดับน้ำของเราเนี่ยอยู่ในขนาดที่เราต้องการ ถ้าขึ้นมาเนี่ยอย่างผมฝั่งนู้นผมมีผลไม้ คงไม่พาเพื่อนๆเดินไปหรอกครับไกล เดี๋ยวจะพาดูในส่วนที่รูปแบบการจัดการน้ำของผม รกครับไม่ค่อยมีเวลาตัด เนี่ยแนวกันลม สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งคือแนวกันลมผม2ชั้นนะครับตรงนี้เป็นโรงผักสลัด แล้วทีนี้เนี่ยฝั่งนี้กล้วย ผมก็ต้องตัดใบเรื่อยๆอีกฝั่งหนึ่งเป็นต้นมะพร้าวยาวเลยครับฝั่งนู้นเดี๋ยวพาเดินไปดู เนี่ยถ้าน้ำท่วมมาแถวนี้เรียบร้อยเลย โอ้ ปล่อยปลาเยอะเหมือนกันครับ ส่วนของผมนี่คูคลองจะเยอะมากลืมบอกเพื่อนๆไป คูคลองทุกจุดเนี่ยฮะต้องทำให้น้ำเนี่ยสามารถไหลเข้าหากันได้ เพราะเวลาเราเปิดเข้าหรือเปิดออกเนี่ย ระดับน้ำมันจะอยู่ในเราจะสามารถคอนโทรลได้ มา เดี๋ยว สะพานวัดใจผม จม ซึมเรียบร้อย กลัวอย่างเดียวครับกลัวตก ก็ น้ำตรงนี้ก็ประมาณ2.20 เมตรครับความลึก เพราะว่าถ้าผมไม่ขุดคูเพื่อที่จะปั้นดินตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยฮะผมก็จะไม่มีพื้นที่ในการทำเกษตรส่วนนี้ เดี๋ยวผมพามาดูที่สำคัญเลย ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับตอนนี้ เพราะว่า ตรงนี้มันเป็นการ ปรับระดับน้ำ ให้มันอยู่ตัวก็คือการ เขาเรียกอะไรวางท่อฮะ วางท่อให้มาหา นาข้างๆนั่นเอง เพราะว่าฝั่งนี้เขาก็มีการระบายต่อๆกันไป เนี่ยครับ ผมพื้นที่รับน้ำตรงนี้4 ไร่ผมใช้ท่อ4 นิ้วครับ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านี่ไหลอยู่เลย เนี่ยฮะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่า เนี่ยน้ำไหลอยู่ แบบนี้ครับ นี่ครับท่ออยู่ตรงนี้ ตอนนี้ยังไหลอยู่ มันเป็นการปรับระดับน้ำของเราให้มันอยู่ในระดับที่เราต้องการ อันนี้กรณีที่ฝั่งนี้เนี่ย ระบายน้ำอยู่แล้วก็ไปได้ อีกวิธีหนึ่ง ผมจะ เอาน้ำเข้าห้วยเลย เดี๋ยวผมพาไปดูนานหน่อยครับแต่ว่า ดูแล้วคุ้มจริงๆไม่อย่างนั้นเนี่ย เสียเวลานะครับเพื่อนๆเวลาทำเนี่ยถ้าทำมาแล้วเนี่ย เรา control น้ำไม่ได้เราควบคุมน้ำไม่ได้ ปัญหาน้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นเนี่ยฮะพืชผลที่เพื่อนๆปลูก ไม่ว่าจะเป็นอะไรอย่างเราซื้อพันธุ์ผักพันธุ์ผลไม้มาแต่ละอย่างเนี่ย แพงๆอยู่แล้วครับอย่างทุเรียนอย่างอะไรเนี่ย ผมเชื่อทุกคนต้องปลูกแน่นอน มันจะเสียหายเสียดายครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผม ไม่เมื่อก่อนหรอกทุกๆปีครับผมจะเสียเงินไปกับ ค่าพันธุ์อะไรนะ พันธุ์ผลไม้นะที่ซื้อมาใส่นะฮะหลักหมื่นครับเสียทิ้ง ต้องลองดูเมื่อก่อนก็เกิดเพราะน้ำท่วม หลังๆก็ซื้อมาปลูกเพื่อให้เราเข้าใจ นี่ฮะอีกที่หนึ่ง ตรงนี้จะไหลเข้าห้วยเลย ทำไมผมต้องทำหลายที่เดี๋ยว มุดไปข้างนอกก่อน ที่ต้องทำหลายที่เพราะว่าบางทีระดับน้ำห้วยเขาขึ้นมาเนี่ยฮะ เขาขึ้นมาเกือบเท่าถนนเลย แต่ว่าฝั่งนี้จะไม่มีผลกระทบ เพราะว่าผมทำ คันดินฝั่งนู้น นาฝั่งนี้ทั้งหมดเนี่ยของเพื่อนๆผมก็ ไม่โดนปัญหาน้ำท่วมผมก็จะสามารถระบายน้ำ ไปได้ตรงนี้สำคัญครับแต่มันจะมีอีกช่วงหนึ่งที่ ช่วงฝนตกหนักๆเนี่ยน้ำจะท่วมหมดเลย อันนี้คือไม้ตายสุดท้ายเลย ก็คือต้องสูบน้ำออก การสูบน้ำออกนี่ผมใช้ท่อพญานาคครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับแต่ว่า เราต้องมีแผน1แผน2แผน3ไว้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเวลาน้ำท่วมขึ้นมาเนี่ย ลำบากครับอย่างของผมเนี่ยติดห้วยหน้าแล้งเนี่ยไม่มีปัญหาครับเรามีน้ำใช้ แต่หน้าฝนเนี่ยครับงานเข้าเลยผมมองว่า ปัญหาภัยแล้งเนี่ย มันแก้ง่ายครับ มันง่ายยังไงมันเจาะน้ำบาดาลเพิ่ม ถ้าน้ำบาดาลไม่เพียงพอทำธนาคารน้ำใต้ดิน ปีที่2ที่3เห็นผลแน่นอนครับ ผมเจอมากับตัว เมื่อก่อนผมไม่เชื่อหรอก ธนาคารน้ำใต้ดิน ว่ามันจะใช้ได้ผลหรือเปล่ามาเจอกับตัวเองที่นี่เลยครับ เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปให้ดูสำคัญจริงๆครับ เดี๋ยวพามาดูครับว่า ไม้ตายสุดท้ายเนี่ย มันต้อง แบบไหน ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยน้ำท่วมบ่อยครับ เพราะว่าเวลาฝนตกมาแต่ละทีเนี่ย เพื่อนๆหลายคนที่อยู่ติดห้วยเหมือนผมก็น่าจะรู้นะครับ กับเพื่อนๆที่อยู่ในที่ลุ่มอย่างที่ลุ่มที่ระบายน้ำออกเหมือนผมเมื่อกี้ไม่ได้เปิดออกไม่ได้ ต้องใช้วิธีนี้ครับอย่างเดียวเลยอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าไม่ใช้พืชผลก็เสียหาย นี่ ท่อพญานาค แต่ผมวางไว้ตรงนี้ไม่ได้ใช้มา3 ปีแล้วครับ เนี่ยครับต้องใช้ตัวนี้เลย จบครับปัญหา ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เรา control น้ำไม่ได้ พืชผลที่ปลูกเอาไว้ แน่นอนครับเสียหายหมด ตรงนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆ เอาไปดูเป็นแนวทางนะครับผม เพราะว่าผมไม่อยากให้เพื่อนๆมาเสียเวลากับ เรื่องน้ำท่วม เพราะว่าผมเจอมาก่อนมันเป็นปัญหาที่แบบ ปัญหาที่น่าเบื่อครับ มันเจอ เดี๋ยวก็โอ้อีกแล้ว เดี๋ยวก็โอ้ท่วมอีกแล้ว กำลังปลูกพืชผักกำลังสวย ผลไม้กำลังงาม น้ำมาท่วมชะงักการเจริญเติบโตนั้นก็ยังชั่วหน่อย แต่ถ้าเขาตายไปเลยนี่ก็แย่ อันนี้ก็เป็นแนวทางแก้ไขนะครับกันน้ำเข้าแล้วต้องระบายน้ำออกให้ได้ด้วย ถ้าระบายน้ำออกไม่ได้ จบเลยครับเรียบร้อย ดูเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ